สวัสดีจ้าเอ็มพาเลาะจ้ามื้อนี้ หากินอยู่ข้างไร่ข้างสวนเด้อจ้ามื้อนี้พิกัดกะบ้านน้องเมฆจ้ะตำบลหัวขาอำเภอพุทธิลิกจังหวัดอุบลจ้า มื้อนี้ยายสิเข้ามา เก็บผักไปต้ม ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างไร่ยายเองจ้า มาลุ้นกับยายว่ายายสิเก็บผักหยังเนาะจ้ะ ผักเกิดธรรมศาสตร์เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นผักกูดจ้ะข้างไร่ข้างสวนเนาะจ้ะนี่ ผักชนิดนี้เพิ่นก็เป็นเครือเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่หาหายางยายจ้ะ มาลุ้นต่อจ้า ทางโล่งเก็บผักจ้ะ แล้วก็จะเก็บเอาพอแต่ได้ต้มเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะ จ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะผักเกิดธรรมศาสตร์จ้ะพี่น้อง เก็บมาพอแต่ได้กินนะจ้า ก็จะเป็นเก็บบ่ยาวปานใดล่ะจ้ะ เป็นน้องหนำจ้ะนี่จ้ะ นี่ว่าจ้ะนี่ จ้า นี่จ้ะ นั่นจ้ะ เก็บเอาพอแต่ได้ต้มจ้ะพี่น้อง ยายสิวางไปก่อนเนาะจ้ะ นี่ละจ้ะภาพ ป่าผักจ้ะ ผักน้ำก็มีคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นผักกูดแต่ว่าบ่แม่นยอดขาวจ้ะยอดแดง นี่จ้ะนี่ หากินแนวใหม่จ้ะมื้อนี้ มาจากสังล่างอยู่พุ่นจ้ะพี่น้อง จะได้บ่เนาะจ้ะ ดึงลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ยายสิดึงลงมาก่อนจ้ะอะไรจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ ก็สิเลือกเอาแล้วจ้ะเอา จ้ะ จ้ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผักน้ำจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ น้ำกระไรเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยก็จะหาเก็บเอาขังง่อยพังเก็บเอาเลยจ้ะพี่น้อง ผักน้ำจ้ะ นี่มาจากผลผักน้ำ เก็บอะไรจะนำเลิกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พาพักเกิดธรรมศาสตร์นะจ้ะ ธรรมจ้ะผล ยายก็สิเก็บเอาบ่หลายปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้นำจ้ะมีอยู่จ้ะพุ่น เป็นหน่อไม้ไผ่น้ำจ้ะกับหน่อไม้เปิดบ้านละจ้ะพี่น้องพุ่นจ้ะ หากยายสิบ่สับตกจ้ะมื้อนี้ ยายจะเก็บเอาผักเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่เป็นผักน้ำจ้ะ เก็บผักไปต้มกินให้เลี้ยงงัวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดก็ห่างเฮ็ดก็ว่ายแน่นะจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีไร่เลยก็ เบนมือไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ผัก มาจ้ะพี่น้อง นี่ จ้ะ พี่น้อง ยายก็บ่เก็บบ่หลายโอ้โอ้ยตกโลม <laughs> น้ำเปิดเสาะฝนตกแห้ง มันก็เป็นผักกูดแดงแน่นะ เห็นไหมจ๊ะพ่อ นี่จ้ะ นี่จ้ะเนี่ย จ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่งหาจ้ะ ข้างให้ข้างกอข้างให้ข้างสวนนะจ้ะ มาจ้ะมันขึ้นกกยางยาย ยายก็สิเก็บเอาข้างกกยางนั่นนะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะไปขึ้นข้างกกยาง ยายก็หยอดยางแล้วจ้ะหยอดบ่ทันแล้วเด้อจ้ะ จ้ะ น้ำลายจ้ะพี่น้อง น้องน้ำจ้ะ ก็เป็นปลาพระกูดเบิดเด้อจ้ะเพิ่น เอาผักน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งยายว่ายายจะเอาหลายเอาหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายก็เอาส่ำนี้ละจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะมื้อนี้เก็บผักจ้ะเก็บผักเอากำหนึ่งเนาะจ้ะ เอามาต้มจ้ะพี่น้องต้มต้มกินเลี้ยงงัวจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกมื้อหนึ่งเด้อจ้ะจากยายเอ็ม พาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า